ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่บนยอดเขานะครับผม นะ อยู่ยอดเขานะครับ ผมก็มุ่งหน้า นะครับ เข้าสู่บ้านดูครับ ดูเมฆนะยอดเขานะบรรยากาศนี่แบบ สุดยอดเลยเดี๋ยวเรา จะข้ามไปฝั่งนี้นะครับผม นะครับ ดูเมฆนะครับ สวยนะฮะสวยสวยนะครับ ดูนะครับสวยนะ ถ้าใครมาช่วงนี้ฝนตกนี่คือจะได้เห็นแบบ ทะเลหมอกนะครับ ควันหมอกนะ ตรงนี้เราจะเห็นนะฮะว่ามันสวยจริง ๆ นะครับผม นะครับ ปานแบบเหมือนกับในภาพวาดเทพนิยายอะไรเลยนะ ตอนนี้นะครับ นี่ฮะผมก็ได้จอดรถอยู่ข้างทางนะครับ แล้วก็ลงมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ เห็นไหมเหมือนกับใครเอา มาจุดควันจุดไฟเลย นะครับ ภาพ นะฮะ เห็นนะครับ ซูมไม่เห็นเลย นะดูนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผม ดูภาพกันนะครับ ภาพวันนี้สวยนะฮะ บรรยากาศนี้แบบ สุดยอดนะครับ สุดยอดอลังการนะครับ นี่ ผมขี่รถมาตามทางนี้ก็สวยตลอดทางเลยนะครับ ผมพี่น้องนะ ครับ ก็สวยจริง ๆ นะครับ ผม เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปต่อเห็นไหมครับ อากาศนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนเกาะกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าไปกันต่อนะครับ ผมนะ ยังไม่ถึงบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่บนเขาอยู่นะฮะแต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศให้ดูเป็น นะครับ ให้ดูแบบบรรยากาศที่เรามุ่งหน้านะรถก็ เห็นไหมครับ วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แบบ คนไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะมีน้ำนะฮะ นะฮะจะมีน้ำไปเรื่อยๆนะฮะ สวยนะครับ ดูนะครับดูภาพเดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆนะ นี่ซูมให้ใกล้ๆนะครับ ผมสวยบรรยากาศ นะครับดูนะฮะ ดูไกลๆนะครับ สุดยอดอลังการนะครับ ผมนะ สวยงามจริง ๆ นะครับ ภาพมันสวยดีจังนะครับ ภาพ เก็บภาพมุมที่สวยไว้ นี่ฮะ คนก็ขี่รถจอดดูครับ ภาพ นะครับภูเขาตอนนี้ก็เมฆ ไอฝนนะครับ เหมือนภูเขาหิมะเห็นไหมครับ สวย นะ เดี๋ยวผมจะ กลับไปที่รถถ้ารถจอดอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่รถ อันนี้ถ่ายให้พี่น้องดูก่อน <coughs> ดูบรรยากาศก่อน นะครับ สวยนะครับ วันนี้กลับบ้านบรรยากาศ ถ้าใครได้มาช่วงนี้ก็ได้เห็นทะเลหมอกแน่นอนครับนี่ฮะสวยจริงๆครับ ดูภูเขาทั้งลูกนะ นะครับคลิปนี้ก็นะครับ เหมือนปานไปเที่ยวต่างประเทศจริงๆเลยนะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับผม นี่ชมทะเลหมอกนะฮะ ควันไปหมดเลย นู่นนะครับ คนก็มาดูเต็มเลยนะ นี่ทะเลหมอก โอ้ ทุ่งทะเลหมอกดูควันนะ มีที่ให้ลงไปดูข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวเราไป นี่ครับ ขาวไปหมดเลยครับ ขาวไปหมดเลยบนถนนก็ขาว ไอฝนนะครับ เป็นทะเลหมอกเลย ตรงนู้นสวยนะนู่น